เวลาที่พ้อคนดีให้มีความจริงใจต่อเขา เวลาที่พ้อคนซื่อสัตย์ คนที่เขาเมตตาสงสารเหลือตน ซอยเหลือเฮานั่น ให้มีความจริงใจต่อเขา พยายามรักษาเขาไว้ รักษาคุณงามความดีเขาไว้ อย่าไปเฮ็ดให้เขาเสียใจ อย่าไปเฮ็ดให้เขาน้อยใจ คนคนหนึ่งมันมาดีนำเฮานี่ คนคนนั้นใจเขาเป็นบุญเติบหนึ่งเด้ เขาฮัก เขาเลี้ยตน เขาสงสาร เขาถืกชะตากับเฮา นั่นล่ะเฮารักษาน้ำใจเขาไว้ อย่าไปทำลายน้ำใจเขา อย่าไปยืมเงิน